สวัสดีครับ อยู่กับช่องแม่แอนโตโน่ครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ด challenge ผัก vs ขนมครับ ยกที่หนึ่ง ฟังสุก
โน่เอาจานไหน เอาจานนี่ ปื้มได้จานนี่เปิดขึ้น <laughs> โน่ได้ผักกินคนละคำ โน่ได้ผัก แครอท นี่ปื้มได้ขนม
เอาแม่ คือใส่หลายฮะ เอาใส่เทละหอดอ่ะ
อ้าว กินคนละคำ กินหมดแล้วเริ่มใหม่ เดี๋ยวแม่จะสลับจาน
อร่อย
อร่อยแครอท เด็กๆต้องกินผัก เดี๋ยวแม่จะสลับจาน เดี๋ยวให้ปื้มกินหมดก่อน เด็กๆก็ต้องกินผักจะได้ร่างกายแข็งแรง ผักมีประโยชน์ แซ่บบ่ผักอะ
ค่ะครับ
โน่กินเมื่อชิ้นไปผักอะ เอาไปกินเมื่อเป็นชิ้นเลย เออ ผักกับขนมอร่อยคือกันปะ
ขนมอร่อยกว่า
แครอทแม่ลวกแล้ว ปื้มได้กินขนมก็สบายไปเลย
แครอท ยกที่สอง ยกที่สอง
หาการหันหน้านี้ เดี๋ยวแม่จะสลับจาน หันหน้านี้ แม่จะสลับจาน อ้าว หันหน้ากลับมา อาเป่ายิงฉุบไหม อ้าว โน่ได้เลือกก่อน เลือกกันจานไหนแล้วแต่ จานนี้ อ้าว หนึ่ง สอง สาม ปื้มได้ผัก ปื้มได้แครอท
อร่อย
อร่อยไหมหนู แครอทก็อร่อยเหมือนกัน อ้าว วาง โน่กับปื้มได้ขนม คนละที เสมอกัน
ครับ
อ้าว หันหลังกลับ เดี๋ยวแม่จะสลับใหม่
อร่อยหวาน
ปื้มเคยกินแครอทบ่ แครอทลวกอร่อย ห้ามหันมานะเด็กๆ ห้ามหันมามองนะ อ้าว หันกลับมา อ้าวโน่เป็นคนชนะโน่เอาจานนี้ปื้มเอา เดี๋ยว1 2 3ว้าวโน่ได้ขนม โน่ชนะ2 ครั้งแล้วกินคนละชิ้น ปื้มได้กินผัก2 ครั้งโน่ได้กินขนม2 ครั้ง
ไอ้กินผักหนึ่งครั้งครับ
โน่ได้กินผัก1 ครั้ง อันไหนอร่อยปื้ม ผักแครอทน่ะแครอทลวกอร่อยต้มมันจะหวานหวาน
แครอท
อ้าวหันหลังกลับ อย่าเพิ่งหันมานะ เอา ทำไมมันร่วงอย่างนี้
ให้ฉันได้ ผักเรียนไม่ต้องกิน
<laughs> สลับจาน
ไม่นะหนัง พอซื้อหลังจำเป็น
มา
ไม่
หันหลังกลับมา เป่ายิงชุบ อ้าวโน่เอาอันไหน
ไปเล่นบอลดีกว่า
เอาเห็นหรือเปล่าเห็นแล้ว
นะลูก
โน่ได้ผักปื้มได้ขนม
ไม่อยากกินผัก
ปื้มได้ขนม2โน่ก็กินโน่ก็ได้ขนม2ปื้มได้ผัก2โน่ก็ได้ผัก2 เสมอกันอยู่เด้อ
ผักไม่อร่อย
แครอทอร่อยบ่เนี่ย
อร่อยกว่าขนม
อร่อยกว่าขนม จะได้กินผัก เด็กๆก็ต้องกินผักไม่ใช่กินแต่ขนม เนาะปื้มเนาะ
หนังแครอทโรเบิร์ตเลย
ห้ามอ้วกนะเด็กๆ ยกที่เท่าไหร่แล้วหนู4
สี่
ยกที่5ตอนนี้ยกที่5
เอาจนขนมเบิร์ดได้จ้ะ
เดี๋ยวพึ่งหันหลังมา มา อ้าวเป่ายิงฉุบ อ้าวโน่ชนะอีกแล้ว เอาจานไหน อ้าวเปิด
แครอท
อ้าวปื้มได้แครอท โน่ได้ขนม กินผักอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วย แครอทมีวิตามินซีเหรอปื้มจำได้เตะ
ดูจากสีฟ้าแล้ว
พากันจำได้อ้าวหนู
ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย
กินผักแล้วอร่อยไหม
อร่อย กูด บ๊ายบาย